กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วย อยู่ผมเองเกสวันนี้ผมก็จะมาเล่นกับ Jeff the Killer เห็นไหม
วิ่งอยู่
นี่เห็นไหมนี่เขาบินได้เพราะเขานั้นมีพลังจิต
ตอนแรกมันไปตรงไหนวะ
ไปตรงนี้เพื่อนนี่นี่นี่ประตูเลเซอร์นี่
เขาให้เป็นโบลิ่งหรือเปล่า
นี่ตายละ
เขาให้เป็นโบลิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนนายสังเกต
เล่นโบลิ่งได้เล่นโบลิ่งได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Jeff the Killer นายลอง
เพื่อน เพื่อนเล่นเล่นโบลิ่งได้เล่นโบลิ่งได้
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนายฟังฉันก่อน
ฮะ
ตรงพื้นตรงนี้มันเหมือนประตู Nether ใน Minecraft เลยอะ
เอ้ยเอ้ยฉันได้เล่นแล้ว
ดูสิ
เออแต่นายฉันเข้าไปแล้วอะนายต้องเป็นโบลิ่งแล้วก็เข้าไปอะ
โอเคบอลลิงยังไงก็ได้ นี่บอลลิงตรงหัวเขานี่ บ๊ายบายนะเพื่อนไปละ ไปมัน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 กิ๊กกิ๊กกิ๊กตกไฟ
แล้วนายจะตกมา แล้วแล้วนายจะตกมาแล้วนายจะตกข้างล่างเนี่ย
ตรงมาข้างล่างแล้วก็เล่นบอลลิงต่อตึงดึงดึงดึงฉันยังกลายเป็นบอลลิงอยู่
โอ้
อ่ะ โอเคก็ขึ้นไปเลย
เปิดประตูนี้
โอ้โหมันไม่เห็นน่ะเล่นเลย เดี๋ยว
เซฟอุ้ยไอ้เวส
เดี๋ยว save อ้าวโอ้ย
มันก็มันจะยากอะไรวะ
ก็ดูนี่สิอ่า มันยากจัดๆเลยเดี๋ยว
ยากยากเหรอ
คนไทยบินได้ทุกคน ไอหมอนี่น่ารำคาญน่ะนี่เนี่ย นี่เนี่ยอ้า
นายค่อยๆไปเถอะ
ก็ได้โอเคมีหมาขายด้วย มา เล่นเลยนี่นะ อาชูมาตรงนี้อาชู อาชู แล้วก็ใช้นี้แล้วก็ข้ามมาตรงนี้นี่ได้ละ
โอเคฉันไปละ
อืมโอเค
ค่อยไปตรงไหนวะอ๋อไปตรง
ไปทางนี้ เมนเมนเมน นี่แน่นี่แน่
ฉันลงฉันลงมาละ
มือเน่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 
ไอเวสไอเวสไอเวส กูตื่นอะไรเนี่ย
เน่ เน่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  เฮ้ยอันนี้มันหมุนได้ อันนี้มันหมุนได้ที่ว่า
เฮ้ยตื่นอะไรเนี่ย เอา
มันหมุนได้ จืบไปไปไปวิวจุ๊บ save เรียบร้อยไปจะลาอาจารย์จุกกูจุกกู
เฮ้ยทำไมเกมเหมือนฉันบั๊ก
จุกกูอ้าไม่
ทำไมเหมือนเกมฉันบั๊กอะ
เอ้ยมีซอมบี้ให้ขายด้วย
มึงอย่านะมึงอย่า
เอ่อ
เกมอย่าเกมเกมโอ้
เอ่อ
ตุกอีกเวน
อืมเหมือนเนียนไปเลย
อุ้ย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 เห็นเห็นเพื่อนกระตุก
เอ๊ะอย่าบอกนะว่าให้ไปทางนี้อ่ะไม่ใช่เหรอ โอเค
อะไรอะ
เอ๊ะโอ้ยเสียงเลื่อยเดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ฟังหน่อย โอ้โหเสียงมันน่าจะดังละ
โอ้ผ่านมาอย่างรวดเร็วอ่ะอ่ะ
เอาหายไปละ โอเคไปเลย
มันมาอย่างเร็วเลยมันอยู่ได้นะมันอยู่ได้แต่ว่ามันเร็วมาก
ไปเลย ไป
มันอยู่ได้นะแต่ว่ามันจะพาลงไปข้างล่าง
ไป โอเค เฮ้ยมาเร็ว Jeff the Killer
โอ้ย ก็ดูนะสิว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่
อ๋อกินขี้ไงเฮ้เฮ้เฮ้ เอออ้า เอา เอาตรงน้ำบ่อไม่เป็นไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยตรงน้ำบ่อไม่เป็นไรเลย
เอ้ยนายรู้เพื่อนข้างล่างได้ไงอะ
อะไร ไม่เห็นตายเลย
ฮะ
ไม่เห็นตายเลย
เออ
เอ้ยเกมบั๊กหรือเปล่ากระโดดโลกตายละบ๊ายบาย
มา ฉัน ฉัน
โอเคท่านผู้ชม
ฉันขอบินขึ้นกันฉันขอบินขึ้นกัน
เฮ้เฮ้เฮ้สงสัยต้องเอาใหม่แล้วแหละอาโช
ฉันไป save ก่อน
อาโช อาโช
ไอเวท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 
อาโช อาโชโอ้ผมเก่งมากเลย
อะจืบ
นี่แน่ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยผมเกือบโดนเชิบเชิบไว้ฉันนี่เออเดี๋ยว
เอา save
เดี๋ยวผมเป็นอมตะทุกคน
ฮะ
ผมเป็นอมตะ
เหรอ
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่อมตะแล้ว เดี๋ยวดูนะ มันเป็นอมตะจริงๆดูสิอมตะ ออกไป
โอ้ยเวทไอเวท
เดี๋ยวมันว่าจะไม่ได้หยุดตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยอย่า โอเคอ้า มันลดต่อหน้าต่อตาเลย
อะจืบอะจืบอะจืบอะ
โอ้โหยอ่ะเฮิบ อ่ะเฮิบ
จืบ
มาเร็วโอเคชุบโอเค
อะจื บอะจื
อาชืบอืมอาจืบอืมไปเข้าห้องน้ำ
บ อาเซ อาเซปามาเซ
เดี๋ยวติดลิดก็ติด ฮะ
Walk it to the
no เดี๋ยวนี่มันท่อมาริโอเหรอ ไอ้ท่อมาริโอบอลลิงเหรอชื่อให้หลบก่อน
ไม่รู้ว่าฉันไปละ ฉันอยู่ข้างบนอ่ะฉันอยู่ข้างบน
อ้า อย่าดี
เพื่อนฉันอยู่ข้างบน
ว่า ฉันเห็นแล้วเจ้าเจ็บเดี๋ยวคิวเลย อาชีพ
ฉันอยู่ข้างบนด้วย
อ้า ฮะ
เอ๊ะตกลาวา
ตกลาวาตายเลยโหยไม่เลย เออเหอะนี่แน่
อ่ะ เข้าผิดปะเนี่ย
ใช่ครับ อาชา อาชาบอลลิงไปเร็ว
ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ
เจ้าบอลลิง โอเค อาชูบแล้วก็อาชูบอาชู
อาซิปะปะมาเซเอ๊ะไอ้เหี้ยกดกระโดดไม่ติด
บ อาชูบ
เอ๊ะ
อาชูบอ้า ไม
ฉันตาย่
นะ ฮะอันนี้อะไรอ๋อนกบินได้เดี๋ยวผีด้าน ด้านนี้อาชูบอาตืบ จูบ ชูบอาชูบโอเคได้แล้ว จ้าเออ ไม่ ชึบเอ่ม เอ่ม ได้ในกง
ฮะ
ในกงนายไปไหนอ่ะ
แต่นายไปก่อนแล้วอะ
นายไปไหน นายไปก่อน ไปไหนอ่ะ
ก็กำลังมาหาเนี่ย
นี่นายขึ้นไปทำไมบนนั้นอ่ะ
ก็มาหาแล้วเนี่ย
เนาะ แล้วทางนี้คือทางอะไร
วิ
แล้วทางนี้คือทางอะไรอ่ะ
ฮะ
แล้วทางนี้ทางอะไร
นายต้อง
ว้า จุ๋มอ่า
อ๋อมีทางลงอยู่ดีว่ะ
ละ
อ๋อเนี่ย
เชิบ อาเชิบเอออาเจิบอาเจิ
อาจือ
บอาจืบ
อาจือกูตก
อาจืบ
ไม่เป็นไร
อาจืบอาจืบอาจูอาจูบะบะดะบะดะบะดะ
โอ้ยจะ ต้องกระโดดด้วย
ยูบะดะบะดะบะดะวี
มันต้องกระโดดให้หมดอ่ะ
โอ้ my god ยา
มา save ละของนายกี่นาทีแล้ววะ
ไม่เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งหกวิวว่าชื่อ โอ้โห
ฮะไอจอแดงเพื่อนจอแดงทีนี้
เอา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 
ไอเวทไอเวทไอเวท no no way start yet no way start yet
เอ่ม
รอให้มันไปก่อน
เอ่มต้องกระโดดไป
ไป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 
ชุบ อ้าหุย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 
ช
อะที่นี่ที่ไหนแล้ววะ
ืบชืบ
ที่นี่ที่ไหนแล้วเนี่ย อ้าอ้าอ้า เฮ้ยอ้าน่าเยี่ยมอ่ะเฮ้ยมาให้ทำอะไรอ่ะ
นายยิ้มให้ไปหลบที่ท่อไง
อ๋อให้หลบไปหลบที่ซอกมุม
แต่มันกำลังมา
เอ้ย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 อ้า มันน่ากลัวมากเลยอ่ะเฮ้ยน่ากลัวไปรีบไป จงรีบแล้วอ่ะ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ย่า
อย่า
ย่า
เอ้ยตาย
ย่าทันพอดี
ฉันไม่ทันอ่ะ
โอเคแต่ตอนนี้ ยังรอให้มันกลับไปชุบหนึ่งเออ
ไป ระวังนะมันเร็ว
เออย่าฮู้ครับอ่ะตายเนี่ยอ้า
เออ ไอตอนนั้นอะที่ฉันตาย ปิดโคตรไก่
อ๋อฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงเจ้าเจฟเดอะคิลเลอร์
ฮะ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวทำตามฉันนะไปตรงนั้นก่อนตอนแรกเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วจ้า โอเค
แล้วก็ไป
อ่า ใช่ไปแบบนั้นแหละ ชึบ
ทันไหมทันไหม
ทันทันทันดิ
คือฉันทำแบบนั้นแหละแต่ว่ามันจะไม่ทัน เกือบตาย อ้าวตาย
ฮ่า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  ตายนะสิตายนะสิกระโดดดึงดึงกระโดดดึงดึงฮ่ามันต้องไปถึงให้ได้เลย ฮ่า
ฉันไม่ถึงอ่ะ
ฮ่ายากเถอะอ่า
ไอเวทไอเวทไอเวท
สรุปเขาจะไม่ให้ผ่านใช่ไหมเนี่ย สงสัยต้องรีบอ่ะ
หรอ
จ้า จ้าตา ญา
Shut up
ญาชูปา
ตายไปแล้ว เอ๊ะ
จ้า ตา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 โนมุช
เกมค้างิ
ยา
เพื่อนเกมค้าง
ยา ยา มันมา
เกมค้าง
แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้มันมาแล้วโอ้ย
เกมฉันค้าง
มันมาแล้วมันมาอีกรอบแล้ว โอ้ยโอ้ย
หายไปดิโอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะมาอีกรอบเดี๋ยวให้มันไปก่อน
No
ไป
No way start yet.
ไป ฮู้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 ไปเร็วไปเร็ว ไป แล้วย่าโอเคไปได้แล้วโอเคเจ็บเลยชิป โอ้โหกว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้โอ้ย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 อย่า ไม่อย่า โอ้ย
เอ้าเออ
เอ้ยชู
กว่าจะรอด
อ้าไม่ไม่อ่าเฮือ
นายอยู่ไหนอะ
นี่ไง
อ๋อเห็นละ
โอเค ฉันมีวิธีโกง
ยังไง
นี่ อ้า
โกงไม่ได้
เฮ้ย ทำไมเอ้ยอะไรอ่ะตัวฉันอะไรอ่ะ ทำไมตัวฉันมาขาเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก่อน เออฉันทำไมฉันไปไม่ได้อ่ะ
โอ้เขาให้ปีนเชือก
ฮะ
ปีนเชือก
อ๋อ นึกว่าให้กระโดดไป
โกง
ยาเอ้ย นี่แน่
โกงไม่ได้
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ยา ยา
ดาดีห้ามโกงนะ
ชืบอายาเอ้ย ทำไมอันนี้มันยังไม่หายอ้า ห้ามโดนผนังเหรอ
เอาตาย
เฮ้ยต้องขึ้นใหม่ ชืบ ย่า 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 ห้ามโดนผนัง
เราโดนพนักด้วยเหรอ
เปล่ามั้ง ค่อยๆไป อ๋อโดนได้โดนได้
อะ
โดนผนังได้ ชึบโอเคมาถึงแล้วโอ้ ยอ่ามือลื่นเลย
เกือบตาย
โอ้โหมือลื่นมากเลย มือลื่นมากมาก นี่ หวังว่าจะไปถึงแล้วนะ ยา อ้าไม่
ถึงไหมถึงไหมถึงถึง
ไม่ จงตายซะ
เอ่อ
ยาอะ
ตู้บอลแล้วถึงตู้บอลละ
ไม่
เพื่อจะถึงตู้หยอดเหรียญแล้วนะ
โอ้โห อือหือเออ
มันโดนแล้วมันเลื่อนรถอะ
อาชุบเอ้ยมันเลื่อนรถซะที่ไหนอ่ะ
แต่ของฉันมันเลื่อนรถอะ
นี่ก็นายโกงไง โอ้ยเมื่อเราจะผ่านเนี่ย
เขาใกล้เกทีละ
ควายวิ่ง ยา
Two hours later.
อ่ะ อีกแล้ว เฮ้ย ช้าไปเลยไปเรื่อยๆเลยยายา ยาไปเลยไปเลยยา อ่าอ่า เดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้าละกันเออ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย